สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Teen IT กับผมนักสื่อที่นี่นะครับ พร้อมกันหรือยังครับในการติดตามวิวัฒนาการของอินเทอร์เน็ต และประวัติความเป็นมาของอินเทอร์เน็ต จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย
อินเทอร์เน็ต ย่อมาจากคำว่า International Network หรือ Interconnection Network ซึ่งหมายถึงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมโยงเครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อให้เกิดการสื่อสารและการแลกเปลี่ยนข้อมูลร่วมกัน โดยอาศัยตัวเชื่อมเครือข่ายภายใต้มาตรฐานการเชื่อมโยงเดียวกัน การที่มีระบบอินเทอร์เน็ตนั้นทำให้สามารถเคลื่อนย้ายข้อมูลข่าวสารจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งได้ โดยไม่จำกัดระยะทาง และส่งข้อมูลได้หลากหลายรูปแบบ อาทิ เช่น ข้อความ ตัวหนังสือ ภาพ และเสียง โดยอาศัยเครือข่ายโทรคมนาคม เป็นตัวเชื่อมต่อเครือข่ายอินเทอร์เน็ต เครือข่ายอินเทอร์เน็ตถือกำเนิดมาในยุคสงครามเย็น ระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซีย ในปีค.ศ. 1960 ซึ่งในปีค.ศ. 1983 ได้มีการนำ IP มาใช้กับคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องในระบบเป็นครั้งแรก จนกระทั่งกลายเป็นมาตรฐานในการติดต่อในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมาจนถึงปัจจุบัน และในปีค.ศ. 1986 มีการกำหนดโดเมนเพื่อสร้างฐานข้อมูลในแต่ละเครือข่าย และใช้ ISP ในการจัดทำฐานข้อมูลของตนเอง และยังสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้อย่างกว้างขวาง IP address เป็นหมายเลขประจำตัวเครื่องของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่มีการเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตหรือระบบเครือข่าย เครื่องคอมพิวเตอร์จำเป็นจะต้องมีหมายเลขประจำตัวเครื่อง หรือที่เรียกกันว่า IP เนื่องจากหมายเลข IP นั้นจดจำยาก ดังนั้นจึงได้มีการกำหนดชื่อเพื่อใช้แทนหมายเลข IP เรียกว่าระบบโดเมน ชื่อโดเมนแทนประเภทขององค์กร เช่น .com หมายถึงองค์กรหรือองค์การธุรกิจการค้า .edu คือสถาบันการศึกษา .org คือองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร เป็นต้น โดเมนยังแสดงถึงชื่อประเทศ ชื่อย่อยขององค์กรต่างๆ อีกด้วย การเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตนั้นขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้งานเป็นสำคัญ เช่น ใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อค้นหาข้อมูลที่บ้าน ใช้ในเชิงธุรกิจ ใช้เพื่อความบันเทิง หรือใช้ภายในองค์กรต่างๆ การเชื่อมต่อแบบ Dial-up เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เคยได้รับความนิยมในยุคแรกๆ โดยการใช้เครื่องคอมพิวเตอร์และสายโทรศัพท์บ้านเชื่อมต่อกับโมเด็มก็สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้แล้ว การเชื่อมต่อแบบ ISDN เป็นการเชื่อมต่อที่คล้ายกันแบบ Dial-up เพราะต้องใช้โทรศัพท์และโมเด็มในการเชื่อมต่อ แต่ต่างกันตรงที่ระบบโทรศัพท์เป็นระบบความเร็วสูงที่ใช้เทคโนโลยีดิจิตอลและโมเด็มในการเชื่อมต่อ การเชื่อมต่อแบบ DSL เป็นเทคโนโลยีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูง โดยผ่านสายโทรศัพท์ธรรมดาที่สามารถใช้อินเทอร์เน็ตและพูดผ่านสายโทรศัพท์ปกติได้ในเวลาเดียวกัน การเชื่อมต่อแบบเคเบิลเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโดยผ่านสายเคเบิลทีวีจึงทำให้สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตไปพร้อมๆกับการดูทีวีได้ การเชื่อมต่อแบบดาวเทียมเป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่ผู้ใช้ต้องจัดหาอุปกรณ์เพิ่มเติมและมีราคาค่อนข้างสูง World Wide Web หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าเว็บคือพื้นที่การเก็บข้อมูลข่าวสารที่เชื่อมโยงกันทางอินเทอร์เน็ตเป็นแบบเครือข่ายคล้ายใยแมงมุมโดยใช้การกำหนด URL ซึ่งผู้ใช้สามารถเชื่อมต่อเข้าถึงแหล่งข้อมูลนั้นได้ผ่านทางหมายถึงหน้าเว็บเพจหลายๆหน้าซึ่งเชื่อมโยงกันผ่านทางไฮเปอร์ลิงก์ส่วนใหญ่จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอข้อมูลผ่านทางคอมพิวเตอร์ ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมล ส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ผ่านเครือข่ายระบบอินเทอร์เน็ตโดยผู้ส่งจะต้องส่งข้อความไปยังที่อยู่ผู้รับซึ่งเป็นที่อยู่ในรูปแบบระบบของอีเมล การถ่ายโอนข้อมูลบริการอีกรูปแบบหนึ่งของระบบอินเทอร์เน็ตเราสามารถค้นหาและเรียกข้อมูลต่างๆมาเก็บไว้ในเครื่องเราได้ทั้งข้อมูลประเภทตัวหนังสือรูปภาพและเสียงการสืบค้นข้อมูลเป็นการใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข่าวสารที่มีอยู่มากมายแล้วช่วยจัดเรียงข้อมูลข่าวสารหัวข้ออย่างมีระบบ เว็บบอร์ด คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์เป็นกระดานสนทนาเป็นกระดานแจ้งข่าวสารข้อมูลอนุญาตให้ผู้เยี่ยมชมเว็บไซต์และผู้พัฒนาเว็บไซต์สามารถตั้งหัวข้อกระทู้เพื่อประกาศข่าวสารหรือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เว็บบล็อก เป็นเว็บไซต์ที่สำหรับเขียนบันทึกเรื่องราวชีวิตประจำวันเพื่อสื่อสารความรู้สึกนึกคิดมุมมองประสบการณ์ความรู้และข่าวสารในเรื่องที่ผู้เขียนท่านหนึ่งสนใจโดยเฉพาะ นี่คือการค้นคว้าโดยการใช้ Search Engine การใช้งานระบบอินเทอร์เน็ต การสืบค้นข้อมูลแบบใช้คีย์เวิร์ด คือการสืบค้นในกรณีที่ต้องการค้นข้อมูลโดยใช้คำที่มีความหมายตรงกับความต้องการ การสืบค้นข้อมูลโดยใช้คีย์เวิร์ด มีวิธีการค้นหาดังนี้ 1. เปิดเว็บ Search Engine ขึ้นมา 2. พิมพ์คีย์เวิร์ดที่ต้องการค้นหาลงไป 3. คลิกปุ่มค้นหา ดังภาพ
เป็นไงกันบ้างครับ ได้รับความรู้เกี่ยวกับประวัติอินเทอร์เน็ต และความเป็นมาของอินเทอร์เน็ต รวมถึงประเภทต่างๆของอินเทอร์เน็ตกันไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมหลายคนนะครับ ก็หายสงสัยกันไปแล้วใช่ไหม เอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้นักสื่อลาไปก่อน สวัสดีครับ